สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นคาบูโตะนะครับ มีคนขอมานะครับว่าสอนเล่นคาบูโตะหน่อยคาบูโตะงูครับเซียนงู ยังไม่ถึงเซียน <laughs> ก็ ไอตัวนี้ก็โหดในระดับหนึ่งเลยนะครับ เหมือนนินจาระดับ S เลยก็ว่าได้ เราเข้าเรื่องกันเลย <coughs> ผมจะไม่ PVP นะครับ ตัวนี้ก็คือก็ ผม <laughs> มันก็ไม่มีเวลามากครับ ตีธรรมดาก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 จังหวะนะครับ 1 2 3 4 5 6มุดดิน เวลาที่เขามุดดินอย่างเงี้ย สามารถหลบไอ้พวกอิทาจิที่มันใช้ ร่างแยกมาได้นะ ประมาณนั้น มุดลงเงี้ย หายไปได้ หลบได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สเต็ปในการตีก็ 1 2 3 4 5 งี้พอนะครับ โอเคครับ ต่อไป skill ที่ 1 ก็ เป็นงูนะครับ ปล่อยงูไปเฉยกดติ๊กธรรมดา ประมาณนี้นะครับ ปล่อยงูออกไป ไกลนะครับ ตัวงูเนี่ย skill ที่ 1เนี่ยไกลมาก ถึงไอ้สุด map เลยก็ว่าได้หรือเปล่านะ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ประมาณนี้ดูดิ ถ่ายไปอย่างงี้ก็ได้ skill ที่ 1 ก็ง่ายๆครับ เวลาที่เรากด ธรรมดากดติ๊กลงหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นงูไปเฉยๆนะครับ ถ้าเราจะแปลงร่างเป็นงูก็กดแช่ไว้เลย มันจะเลื้อยไปเลยประมาณนี้ เวลาที่เราเลื้อยไปใช่ไหม เราสามารถไปอยู่เลนบนได้นะ แค่เรากดลูกศรขึ้นข้างบนประมาณนี้ นี่ไง ประมาณนี้นะจ๊ะ ลงข้างล่างก็ได้ กดลูกศรลงข้างล่าง ก็จะอยู่ข้างล่าง นี่ โอเคนะครับ ต่อไป skill ที่ 2 ก็ ประมาณนี้ครับ กดปั๊บ ฟันไป มีเวลาอยู่ ปาดไปอย่างนี้เลยนะครับ เวลาที่มัน ปาดออกไปนะครับ ปาด skill ออกไปอ่ะ ครั้งที่2อ่ะ สามารถปาดขึ้นข้างบนได้นะครับ ข้างล่างก็ได้อย่างเงี้ย ดูนะ ดูนะ อิทาจิ เอ ดูดิ ถึงนะ ดูดิ นี่แหละ โกงนะ ปาดลงข้างล่าง นี้ก็ได้ แล้วแต่ งี้นะครับ ฉกแล้วก็ปาดไป skill ที่2ก็มันก็จะฉกไปอย่างนี้ แล้วก็ปาด ไอ้พวกคิโรบีหรือว่าอะไรที่มันแปลงร่างมาเงี้ยพวกที่มันใช้คัมภีร์ตัวแข็งอะสามารถจับได้อย่างเงี้ย ฟันไปเงี้ย ปาดให้มันขึ้นก็ได้ครับประมาณเนี้ยเวลาที่ศัตรูจะตก ก็ประมาณนี้ครับคาบูโตะไม่มีอะไรมากแต่โหดนะเล่นง่ายต่อไปนะครับ ulti นะครับ ก็ต่อด้วย skill ที่1นะครับแล้วแต่เราจะเลื้อยไปหรือเปล่าก็ส่วนมากก็เลื้อยกันไปเลยแปลงร่างเป็นงูไปเลยประมาณแปลงร่างเป็นงูไปประมาณนี้ ulti ก็จะมีให้เลือกนะครับมันจะมีเดดาระแล้วก็ อีทาจิผี เดดาระผีแล้วก็คาคุสึผี ให้เราเลือกนะครับถ้าเราอยากต่อ ulti ได้ก็ให้เลือกอิทาจินะครับคือ skill ที่2ดูนี่ปั๊บ นี่ไง กดไฟ skill ที่2อิทาจิมันจะพ่นไฟไปนะครับเราก็สามารถต่อ ulti ได้ด้วย skill ที่1แช่ไปเลย นี่ ฟันต่อเลย ส่วนมากเขาใช้แบบอิทาจิกันนะครับ ดูนะครับ skill ที่2กดเลยเป็นไฟอ่ะ เดดาระนี่คือเอาไว้แบบศัตรูมันหายตัวไปแล้ว คือเอาแมงมุมไปป่วนนะครับประมาณนี้ ดูนะ ผมจะกดเดดาระ skill ที่1นี่ มันจะไม่ต่อ skill นะครับเดดาระ ต่อไปนะครับคาคุสึ จะต่อได้ปะผมก็ไม่รู้นะกดเลย กด ulti 2ครั้งคาคุสึ มันจะปาดไปอย่างงี้ สรุปแล้วนะครับถ้าเราอยากต่อ ulti ได้ก็คือให้กดอิทาจินะครับเลือกอิทาจินะครับ skill ที่2คือ ulti ไปกด skill ที่2นะครับ เราก็ต่อด้วย skill ที่1นะครับ กดแช่ไว้เลยนะแปลงร่างเป็นงูไปเลย ประมาณนี้ พ่นไฟไปแล้วแปลงร่างเป็นงูไปเลยกด skill ที่2ต่อเลย ฉกตี ปาดประมาณนี้ โอเคนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับผมไม่ขอ PVP นะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาถ้ามีผมก็จะทำ PVP ลงให้นะครับโอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับถ้าใครอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มานะครับโอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย